อุ้ยมี นี่ไง นี่สองตัวเลย เหยื่อหายเลยนี่ มีตัวหรือเปล่า อุ้ยโดน อุ้ยแต่เหมือนโดน นี่อีกสองตัว สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆนะนะ เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชนะ ตอนนี้ช่างณเดชอยู่ที่บ่อปูนะครับ อยู่ที่ขนำ ก็บ่อปูของเราเนี่ย เริ่มกักน้ำให้เข้าบ่อแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำถึงขอบตลิ่งแล้วนี่ กักน้ำไว้เยอะอยู่ครับ นี่ ก็พอหลังจากเรากักน้ำไว้แล้วเนี่ย ทีนี้ครับ เราก็จะหาพวกกุ้งหอยปูปลาเนี่ย เอามาปล่อยในบ่อเราได้แล้วนะ ตอนนี้น้ำสวยแล้วครับ เดี๋ยวคลิปนี้ช่างณเดชจะพาทุกคนไปดักปูดำเนาะ ดัก อ่า ตามคลองข้างๆบ่อเนี่ยครับ มาเริ่มดักกันนะครับนี่ ช่วงนี้เขาเรียกว่าช่วงหัวน้ำขึ้นนะ ประมาณสี่โมงเย็นครับ หมายเป็นคลองธรรมชาติอยู่ริมบ่อปูบ่อปลาแล้วเนี่ยครับ ได้จุดละโยนเลย ตอนนี้น้ำมันจะน้อยครับ แต่ว่าน้ำมันจะเริ่มดันขึ้นมาเนี่ย เหยื่อที่เราใช้เนี่ยเป็นปลาสดนะครับ หาจุดให้ดีแล้วก็โยนครับ เรามีลอบกันมาทั้งหมด สิบห้า ลูกนะ คลิปนี้เนี่ยเวลาโยนแล้วมันค้าง ตอแบบนี้ไม่ดีครับ ขยับให้มันอยู่ ลาบไปกับพื้นดินครับ ไม่งั้นละปูจะกินเหยื่อใต้ลอบครับ มันจะไม่เข้ารอบ นี่ให้ ท้องลอบแปะพื้นเลยครับ ลูกสุดท้ายวางเสร็จแล้วนะครับนี่ วางไว้รอบโผล่ๆแบบนี้ครับ แล้วเดี๋ยว น้ำมันดันขึ้นมาก็ท่วมรอบเนาะ ช่วงใกล้มืดมากู้กันสัก รอบหนึ่งก่อนนะครับนี่ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีลูกปูเข้า เดี๋ยวเหยื่อหมดกลางคืนเดี๋ยวมันจะออกครับ กู้รอบเย็นใกล้มืดสักรอบหนึ่ง เนี่ยเห็นน้ำไหมน้ำกำลัง เริ่มดันขึ้นมาแล้วนะครับ จากที่เราวางรอบเห็นรอบโผล่ๆตอนนี้น้ำเริ่ม ท่วมรอบแล้วครับเนี่ย โดนหรือเปล่า ดักไว้ตั้งแต่สี่โมงครับ ตอนนี้ประมาณหกโมงอ่ะ ก็แค่สองชั่วโมงเอง นี่ไม่มีโดนไม่โดนครับ อุ้ยมี นี่ไง นี่สองตัวเลย เป็นลูกปูไซส์ปล่อยบ่อเลยครับนี่ โดนไหมลูกนี้ โอ้โดนโดน ได้ครับ แม่ดีนะเนี่ยยังมากู้สรอบหนึ่งก่อน นี่ ไซส์กำลังสวยเลยครับกำลังเป็นลูกปูปล่อยบ่อนี่ แบบนี้ตามท้องตลาดตัวละประมาณ เจ็ดถึงสิบ บาทนะเพราะมันโตหน่อยครับ แต่ว่าถ้าขนาดเท่าพวกฝา เอ็ม ร้อย อะไรเงี้ยก็ ตัวประมาณ ห้าบาท หกบาท ไซส์นี้จะมีราคากว่าครับ ลูกนี้ลูกสุดท้ายนะครับ รอบสิบห้าลูกกู้จะครบแล้วนะนี่ ก่อนหน้านี้ได้ตัว ฝอยๆ สองสามตัวครับ ตัวไม่โตก็เลย ไม่ได้จับช็อตให้ดูปูใหญ่ไม่มีเลยนะมีแต่ตัวเล็กครับ อุ้ย ลูกนี้โดน ลูกนี้โดนปิดท้ายอีกสองตัว นี่กูรอบเย็นก็ยังพอหมานอยู่นะเนี่ย ก็เดี๋ยวไปสรุปปูกันครับ รอบเย็นน่าจะได้ เจ็ดแปดตัวนะ เนี่ยครับ ไซส์โตสุดก็ประมาณนี้นี่ แล้วก็ที่เหลือเล็กๆครับนี่ เปิดให้ดูมากเดี๋ยวจะหนีบกันครับ อ่ะเนี่ยชุดนี้เราเอาไปปล่อยบ่อเนาะ ทีละลองดูนะมันออกมา ไปแล้วครับลงบ่อไปแล้ว หนึ่งมาแล้วนี่ สอง อุ้ยสองตัวนี้ หนีบกันเนี่ยสามสี่ห้าน่าจะแปดตัวแหละครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวเรา กู้รอบเย็นเสร็จก็จะทิ้งข้ามคืนไว้อีกนะครับ เนี่ยไปแล้วกัดกันอยู่เลย <laughs> ทิ้งข้ามคืนไว้แล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้เช้ามากู้กันอีกรอบครับผม ก็สวัสดีกับบรรยากาศตอนเช้าๆในบ่อปูบ่อปลานะครับเช้านี้เรามีนัดกู้รอบกันนะทุกคน นี่ ตรงปากประตูบ่อที่บอกว่า กักน้ำไว้แล้วครับ แต่ว่าเราไม่ได้ปิดจนสนิทไม่ให้น้ำไหลออกเลยนะเราจะปิดแบบ ให้น้ำมันถ่ายเทได้ครับนี่ ช่วงน้ำลงน้ำในบ่อเยอะสูงกว่าในคลองน้ำก็จะระบายออกไปแต่ไม่ถึงกับหมดบ่อ ช่วง น้ำดันสูงน้ำในคลองสูงเนี่ย มันก็จะดันเข้ามาในบ่อเติมไปก็คือให้มันได้ถ่ายเทครับน้ำ แล้วน้ำจะไม่เสียเนาะการเลี้ยงปูเลี้ยงปลาก็จะดีครับ ถ้าเราจะปิดบ่อไม่แบบไม่ให้มิดไปเลยอ่ะน้ำออกน้ำเข้าไม่ได้แบบนี้ไม่ดีครับผม อ่ะ ได้เห็นบรรยากาศบ่อกันแล้วไปครับไปกู้รอบปูกัน ดูกันนะครับทุกคน ลูกแรก มีหรือเปล่า อุ้ยเหมือนจะมีครับ นี่ เอาได้ตัวนึงนี่ ลูกปูครับนี่ เอาไว้ปล่อยในบ่อเนาะ ลองมาดูลูกนี้นะครับ เหยื่อหายเลยนี่ มีตัวหรือเปล่า อุ้ยโดน สี่ตัวครับลูกปูล้วนๆเลยนี่ แม่ลูกนี้หมานลูกนี้หมานครับผม ปรับ อ่ะ น่าจะได้ทั้งหมดห้าตัวแล้วนะครับ มาต่อที่ลูกนี้ครับ ลูกนี้เหยื่อยังอยู่ อุ้ยแต่เหมือนโดน อุ้ย โดนโดนครับ นี่อีกสองตัว แม่ สองตัวนี้โตหน่อยครับนี่ใช้แบบนี้ก็ทำกับข้าว ได้แล้วนะทุกคน ลูกนี้มีไหม ได้ไหมครับ เออได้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  นี่ นี่ครับ อ่ะท่าไหนท่านี้ นี่ ได้อีกหนึ่งตัวลูกสุดท้ายเก็บแล้วนะครับนี่ อ่ะสิบห้าลูกเรากู้ครบแล้วเนาะเดี๋ยวไปดูปูกันครับ เรามาที่จุดปล่อยลูกปูนะดูกันว่าได้สักกี่ตัวเนี่ย เนี่ยไปแล้วหนึ่ง สองสาม สี่ครับห้าหกเจ็ดก็ ลงไปอยู่ในบ่อหมดแล้วนะ วิธีการหาลูกปูเนี่ย ก็มีทั้งหาเองแล้วก็ ไปรับซื้อตามท้องตลาดเนาะ ก็เดี๋ยวช่างณเดชน์เนี่ยจะไม่ค่อยได้ซื้อหรอกนะครับเพราะว่าจะเน้นหาเองมากฝ่าก็อาศัยลดต้นทุนครับเราหาเองได้แล้วก็หาเอง ถ้าจังหวะไหนช่วงไหนมีลูกปูราคาไม่แพง เราก็อาจจะซื้อมาปล่อยบ้างเนาะก็ เป็นคลิปทำบ่อเลี้ยงปูให้ดูแล้วกันครับคลิปนี้กักน้ำเสร็จแล้วนี่เราก็ หาลูกปูมาปล่อยขนำอยู่ด้านนู้นนะนุ่น โอเคถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับกับการ พามาชมบ่อรีวิวบ่อแบบนี้เนาะแล้วเดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ ลากันไปก่อนเนาะสวัสดีครับ